ทวิต สวัสดีครับ ในนี้ก็ ใช้ไมค์ครั้งแรก ก็ใช้ไมค์ครั้งแรก อันนี้เพื่อผู้ช่วยผมครับเขาไม่มีไมค์เขามีไมค์เขาใช้ไม่เป็น อาจจะเสียงเด็กหรือเปล่าไม่รู้ ก็ช่างมันน้องผมเอง เนื่องจากมีการรบกวนเล็กน้อย โอ้ย อันนี้ก็มันนำสตกลางอันนี้เป็นผม ไม่รู้ว่าทำอะไร ก็ นี่อยู่ อันนี้ได้แค่นะครับ ขอไปเนี่ย อ๋อ บอกแบบนึงอัดอยู่ พอเข้ามาคุณจะมาอยู่จุดนี้ จุดในนี้คุณต้องพิมพ์ว่า เนี่ย พิมพ์ว่า I G I S T R ก็ password คุณ แล้วก็อีเมล สมมติอีเมลผม แล้วคุณก็กด enter ไปเดี๋ยวผมสมัครแล้ว ก็ไม่ต้อง พอคุณเข้าของต่อมาก็พิมพ์เนี้ย แล้วก็ password คุณเมื่อกี้ผมจะไม่ได้แล้วก็กด enter ไป แค่นี้เสร็จ มันจะมาทัวร์ที่แรกเลย ลงมาบันได นี่ อันนี้สกังเอ้ย Ender Tab Room กล่องครับ อันนี้ก็คือ เที่ยวเกตดาบ เอ้ย ผมไม่อัปเกรดดาบเพราะว่าเดทมาแล้ว10 กว่ารอบเข็ดใช่ไหม ตักน้ำก่อนเฮ้ยตักน้ำดิ ตักน้ำหนึ่งเล่น มันอะ ต่อไป shop ของเซิร์ฟนี้ อันนี้ตรงพื้นที่จำนวน30 คูณ 30บล็อกอันนี้60 คูณ 60อันนี้เดี๋ยวมันอ80 คูณ 80โอเค อันนี้ก็แอปเปิลมีของทุกอย่าง นี่ สมมติ คุณเข้ามาใหม่คุณยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยคุณต้องเติม50 บาทเติม50ทวน เติมบัตร50ทวน ถึงจะได้ มันก็90มันจะเป็นขั้นๆ50เอาไว้50คือยศผม M 90 MP 300 MG สีทอง แล้วก็ขั้นท้ายแอดมิน คือจะเป็นตัว A แต่ว่าเขาปรับใหม่มั้งก็เลยกลายเป็นแบบนี้เคตปลา อุ้ย creeper creeper อ้าวกูหลอกโอ้ no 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 เอาปลาแดกมากิน ไม่ได้แดกกูหลอก creeper เลี้ยวซ้าย เอาไปไหนอ่ะเอา creeper creeper ขีออก โอ้ย ไอ้สัสเจ็บ กินเลือดกินน้ำอ่ะ เฮียไม่เพิ่มเลย ที่แรกคิดว่าเพิ่ม ไอ้สัส ไอ้พวกเรา skin Enderman ใส่เสื้อน่ารัก เสื้อ creeper baby นี่ กูเด็กกูเด็กกูเด็กใส่อีกใส่อีก ไอ้เหี้ยสี นี่ อันนี้ก็ ไม่เป็นไร อันนี้ส่วนจะเป็นจุดตกปลาฟรีมั้ง ของคนตกปลาอะไรเลย โอ้ยแหลกแล้ว อันนี้เป็นร้านอาหารมั้ง และอันนี้ก็ ขอจะสักครู่นะครับ ไอ้นอก เขาจะคุยพอน้องคุยตกแมงมุมมาเล่น เอ้ยใจเย็นไม่มีดาบไม่มีดาบ เอ้ยอย่ามา อย่ามา มึงอย่ามาไม่มีดาบไอ้สัส <coughs> ไปงับขอไปกิน ไปคุย เรื่องก๋วยเตี๋ยวกันไม่ไหน โอ้ที เฮ้ย มันสว่างไหม อ๋อเนี่ย ไม่รู้มันปรับสีอะไร นี่อะไรอ๋อ Fresh Flash แต่ฟ้าก็สวยดี สเกล โอ้ no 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 นี่ เออ นี่กี่ทีแล้ว ไม่รู้ อะไรสัก โอ้ยเฮ้ยวิ่งดิ เออ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โลจงมา creeper อ๋อ โอ้ย แป๊บนึงอัดคลิปอยู่ อู้ no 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 ช่วงกับ Happy New Year นั้นขอไปดูบ้านผมเลยแล้วกัน อัก โอ้ no no โอ้โห ยัง อันนี้บ้านผม อันนี้บ้านผม บ้านผมอันนี้เก่าให้ทำในทวาด เอามาปลูกอ่ะ นี่
ปีนี้ซื้อไอ้เสื้อไอ้แบบคอแดงๆนี่มันใส่ดีกว่า
นี่แล้วก็ไอ้ เรื่องคือเรื่องรับด้วยรับด้วยรับด้วย นี่ซื้อพื้นที่แล้วเหรอ โอ้ อีกแล้ว จะบูชายันใครเนี่ย นี่เพื่อนจะสร้าง เพื่อนมาผมจะสร้างบ้านใหม่ ไม่น่าทำไม่นอก อัดอยู่ นี่เพื่อนผมสร้างบ้านใหม่ ไม่รู้จะสร้างตาไหน สร้างสไตล์ชาวอินดี้หรือชาวล็อก ใครขุดอะไร ลองกดหน่อยว่าจะกดถูกได้ปะ จะว่า โอเคได้ ไม่ได้ no จะว่า ช่วงนี้ก็ขอตัดคลิปไปจน เขาสร้างบ้านเสร็จก่อนนะกันนะ ก็มาต่อเลย ขอสัมภาษณ์นะครับคุณจะสร้าง บ้านแนวอะไรครับพิมพ์ด้วยครับ คุณจะสร้างบ้านแนวอะไร อินดี้หรือชาวล็อก ถ้าชาวล็อกพิมพ์ว่า ถ้าอินดี้พิมพ์ว่าไอ โอเค ปูดอกไม้ แต่งงานกับแฟนเหรอ นี่ นี่ <laughs> ฮ่าฮ่า นี่กันมาอีกด้วย นี่ พอเดี๋ยวคลิปดิเลต พอเถอะดิเลตละดิเลตละ นี่คือสภาพบรรยากาศในเนเธอร์เฮ้ยนี่กี่นาที ก็พบกันในช่วงต่อไป นะครับ Good day Good day นะ Good day Good day